สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะดิฉันจะมาสวนหมัดเสี้ยมของไอ้ขาหมูที่พยายามที่จะกล่าวหาดิฉันและสาวิตรีว่าจะเป็นคนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไปดูกันค่ะความจริงคืออะไร ค่ะหลังจากที่ไอ้ขาหมูเนี่ยได้ไปดูไลฟ์ของคุณหยาดเพชรเนี่ยนะคะก็ ในขณะที่ขับรถไปดูเหมือนจะมีการพูดถึงว่าจะไป ร้องเรียนที่ป่าไม้ขอนแก่นหนึ่งเรื่องด้วยแล้วก็ มีการพูดถึงเรื่องชายคาบ้านใครบางคนถ้ามันเกินมาแม้แต่หนึ่งนิ้วก็จะเอาเรื่องว่างั้นเถอะ กรณีเดียวกันกับที่เคยเอาเรื่องชายหลังคาบ้านของไอ้พวยมาแล้วแต่ของไอ้พวยเนี่ยมันไม่ใช่แค่หนึ่งนิ้วนะคะ มันเป็นอะไรที่ สร้างเกินกว่าเหตุจริงๆมันไม่เคยมีใครเอาชายหลังคาออกมานอกรั้วบ้านตัวเองค่ะถ้าไปอยู่ที่ไหนก็ต้องโดนรื้อหมด เพราะว่ามันเป็นการที่แทนที่จะรับผิดชอบทำรางน้ำคือจริงๆถ้าเป็นคนที่ไม่คิดจะเอาเปรียบคนอื่นไม่คิดอะไรที่มักง่ายเนี่ยนะคะชายหลังคาแล้วก็ทำรางน้ำแล้วก็ให้มันไปเก็บไปอะไรตรงไหนลงไปทางไหนอะไรยังไงก็ว่ากันไป แต่นี้เอามักง่ายมักง่ายไม่พอยังโง่อีกนะชายหลังคาไอ้พวยน่ะ เอาออกมานอกบ้านคิดว่าน้ำจะไหลนอกบ้านแต่ปรากฏว่าน้ำมันเทเข้าไปในบ้านน้ำมันก็ไหลอยู่นอกบ้านแล้วก็ผ่านเข้าไปในบ้านทางประตูรั้วมัน ก็ท่วมอยู่ดีค่ะก็ท่วมอยู่ดีนี่เป็นอะไรที่งี่เง่ามาก ตอนนั้นเนี่ย ก็มีการทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะค่ะตอนนี้ไอ้ขาหมูเนี่ยออกมาเสี้ยมว่าเนี่ยนะเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อนเพราะว่าดิฉันกับสาวิตรี ใช้บงการให้หยาดเพชรไปแจ้งความร้องเรียนอะไรยังไงก็ว่าไปไปร้องเรียนกรมทางหลวง ใครจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องแต่พวกคุณนะคะใครจะยอมให้เขาเสี้ยมแล้วก็เป็นโกรธเป็นแค้นชาวบ้านกกอกเก็บโกรธเป็นแค้นเรื่องของชาวบ้านกกอกค่ะแต่ดิฉันบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ดิฉันเคยพูดจริงว่าเล่นหลังคาบ้านไอ้ไหลได้เพราะว่าไอ้ขาหมูเคยเล่นมาแล้วและตาชาญกับยายสมควรเกือบจะตบตีกันเพราะเรื่องนี้ จำที่ตาชาญเอากล้องแล่นไปแล้วก็จะ ไปด่าอีตาย ไปด่ายายสมควรเกือบจะไปลงไม้ลงมือยายสมควรดีว่ามีสาวิตรีมีอีตายเนี่ยคอยปกป้องแม่อยู่ในขณะที่ไอ้ลูกชายคนเดียวอย่างไอ้เหี้ยไหลนี่ไม่รู้หายหัวไปไหนค่ะ ถึงเวลาต้องการแรงกำลังผู้ชายไอ้ไหลนี่ไม่เคยโผล่หัวมาเลย ตอนนั้นนั่นแหละค่ะมันมีการร้องเรียนมาทีนึงแล้วทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมาทีนึงแล้วสืบเนื่องมาจากชายหลังคาบ้านของไอ้พวย ที่ยูทูบเบอร์ข้างไข่ข้างแคมของไอ้พวยหลายคนพากันปกป้องไม่ให้ไอ้พวยต้องลื้อชายหลังคา โดยการเอาชาวบ้านกกอกเป็นตัวประกันวันนี้มันมาพูด เอ่ยชื่อป้าถอนว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเดือดร้อนไปถึงชายหลังคาบ้านป้าถอน เขาไปร้องหลังไหน ทางหลวงก็จะไปตรวจหลังนั้น จริงๆถ้าไอ้ไหลไม่ไปด่าเขาก่อนเขาคงไม่กลับมาเล่นงาน ไปด่าเขาก่อนสารพัดสารเพแล้วยังมาบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องตรงจะนั่นจะนี่เขาก็เล่นสวนสมน้ำหน้าคนที่จะเดือดร้อนคือบ้านพ่อบ้านแม่มึงหลังเดียวเท่านั้นยกเว้นว่า มึงต้องการจะใช้มุกเดิมไม่ให้กรมทางหลวง ทำกับบ้านมึงหลังเดียว มึงก็จะไปแจ้งให้มาตรวจทุกหลังด้วย ก็ต้องโดนเหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ คนที่จะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนน่าจะเป็นไอ้ไหลหนึ่งถ้าไอ้ไหลไม่ปากหมา ไม่เกิดเรื่องนี้ สองเรื่องนี้เขาแจ้งบ้านถ้าเขาแจ้งบ้านไอ้ไหลหลังเดียวเขาก็จะมาตรวจบ้านไอ้ไหลหลังเดียวยกเว้นว่าไอ้ไหลโวยวาย ตบเท้าพาโคตรเงาสักราชไปตบเท้าประท้วงที่กรมทางหลวงว่าถ้าจะมาจับบ้านกูต้องไปจับทุกหลังอันนั้นแหละค่ะชาวบ้านถึงจะเดือดร้อน เพราะเป็นวิธีการเดียวกันกับที่ ไอ้ขาหมูเคยพา ชาวบ้านข้างไข่ข้างแคมพวกยูทูบเบอร์ชาวบ้านที่เป็นคน ที่กกอกไปร้องเรียนที่กรมทางหลวงทั้งๆที่คนพวกนั้น ไม่ได้เดือดร้อนด้วยเลยกับชายคาเขาไปร้องได้เพราะเขาไปเดือดร้อนกับชายคาไม่สนใจว่าบ้านที่อยู่ติดถนนแต่ละหลังแต่ละหลังใครจะโดนอะไรบ้าง ดิฉันมีหลักฐานค่ะ ไอ้คลิปที่มีการร้องเรียนเนี่ยมันปลิวไปกับ ช่องของไอ้ขาหมูแล้วล่ะแต่ดิฉันน่าจะเคยเก็บภาพไว้ตอนนี้หาภาพไม่เจอแต่มีคลิปนี้ วันที่5 เมษายนวันที่5 เมษายนปี 22ช่วงเวลาเดียวกันกับที่กรมทางหลวงมาตรวจนะคะเดี๋ยวไปฟังกันว่าใครพูดอะไรว่าอย่างไร
ได้ครับในนามช่องช่างพงนะฮะพี่น้อง
เดี๋ยวขอคุยหลังคาแป๊บนึงนะขอเคลียร์ก่อน
ครับ โอเคครับ
เอาไงดีวะ มึงเอาไง
อืม
ฮะ
อืม
เดือดร้อนทั้งหมู่บ้านเลยนะ
อืม
มึงรู้ไหมว่ามึงทำเขาเดือดร้อนเนี่ย
อืม
กูรู้จะคุยยังไงดีแล้วทุกวันนี้พูดมาแล้ว
ของลุงน่าจะแก้นิดหน่อยแต่ว่ามันมี
ฮะ
อีกหลังน่าจะได้แก้เยอะอยู่ดูท่าแล้ว
ก็อันนี้ก็ไม่รู้นะ เล่นกันก่อนนะก็ไม่รู้เอาไงดีมึงเนี่ยฮะ
มึงเยอะกว่ากูอีก
เอาไง
อืม
ตอบหน่อยได้ไหม เอาไงดีวะ
ระวังตะปูด้วย
หมดคำที่ว่าวฮะมึงคุยกับกูหน่อยดิตอบกูหน่อยดิเอาไงดีเนี่ยมึงนี่ปัญหาอยู่องค์เดียวเลยเนี่ยองค์เดียวล้วนๆเลยเนี่ย ฮะมึงรู้ไหมองค์ของมึงทำเนี่ยมันจะเดือดร้อนทั้งหมู่บ้านนะ ฮะ เอาไงจะไปต่อหรือพอแค่นี้ อะไรกันเนี่ย
ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปจากช่องไอ้จ่าจอมดูดงานการไม่ทำเป็นรั้วของชาติแต่กลับมาเป็นขี้ข้าของไอ้พวยนะคะ ก็มาถ่ายคลิปแล้วก็มีไอ้ขาหมูสำแดงในการคุยกับชายคาที่ล้ำบ้านมึงจะเอาไงมาเคลียร์กับกูไหมเสร็จแล้วก็เสียงไอ้จ่าจอมดูดว่าบ้านของไอ้พวยเนี่ยมันแค่นิดหน่อยคือตัดนิดนึงมันก็โอเคมันก็จบแล้วแต่มีบางหลังที่อาจจะต้องลื้อด้านหน้านั่นหมายถึงบ้านของตาชาญยายสมควรค่ะ และคุณจะได้ยินเสียงไอ้พวกข้างไข่ข้างแขนพวกยูทูบเบอร์พวกแอดมินหัวเราะกันคิกคักคิกคักคิกคักนั่นก็คือณจุดนั้นเนี่ยนะคะณจุดนั้นน่าจะได้ไปร้องเรียนที่กรมทางหลวงแล้ววันที่ไปร้องเรียนที่กรมทางหลวงมีใครบ้าง หมวดฟื้น เป็นนายตำรวจ แต่เป็นขี้ข้าไอ้พวยเพราะฉะนั้น ก็ต้องไปร้องเรียนตามไอ้ขาหมูเป็นคนพาไปมีหมวดฟื้นนะคะ มีนางเบ้นขาเบียด ไม่ใช่นางเบนซีเบนเป็นชื่อลูก มีนางขาเบียดนะคะอีตุ่มสามโคกนั่นแหละ แล้วก็มีอีย่าอาหิ อีพวกนี้สองคนเนี้ยบ้านมันอยู่ล้นออกไปเพราะฉะนั้นมันไม่เดือดร้อน แล้วก็ยังมีใครอีกไม่รู้มีไปกัน 4-5 คนถ่ายคลิปกันคึกคืนไปร้องเรียนปุ๊บได้ใบมายังโชว์ยังอะไรกันอีกว่ามีใครลงชื่อบ้างสารพัดสารเพ เรื่องนี้เงียบไปได้เพราะอะไรรู้ไหมคะสาวิตรีไปเจรจาสาวิตรีไปขอให้อารุ่มอร่วย คือต้องให้อารุ่มอร่วยให้ไอ้พวยด้วย ก็คืออารุ่มอร่วยให้ทั้งหมด ตอนนี้กลับกลายว่ามีคนมาใส่ความสาวิตรีว่าสาวิตรีกับดิฉันเนี่ย จะทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านโดยเฉพาะบ้านป้าถอนจะต้องโดนอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น สารพัดที่จะเสี่ยมกันใส่ความกันใครจะฟังก็ฟังนะคะแต่ดิฉันบอกเลยว่าปกติตอนนั้นที่ หยาดเพชรร้องก็ร้องไอ้พวยหลังเดียวเขาก็มาตรวจไอ้พวยหลังเดียวแต่ตอนหลังที่เขาต้องมาตรวจทุกหลังเพราะไอ้ขาหมูพาหมวดฟื้น พาอีย่าชิพาอีขาเบียด พากันไปร้องเรียน น่าจะมีใครอะไรอีกสักหลายๆคนแล้วจะบอกให้ด้วยนะคะว่าการร้องเรียนครั้งนี้ถ้าสมมุติว่าเขา มีคนถ้าไอ้ไหลไป ร้องเรียนสอนว่าถ้ามาตรวจของผมต้องตรวจของคนอื่นด้วยคนที่จะโดน คือบ้านตานิ่มที่เพิ่งสร้างบ้านหลายๆหลังตรงนั้นไอ้บ้านที่อยู่ติดถนนตรงนั้นทั้งหมดจะเป็นร้านคงร้านค้าบ้านผู้ยงผู้ใหญ่ตายหาหมดค่ะบอกเลย บอกเลย เพราะฉะนั้นตอนนู้นสาวิตรีเซฟไปให้ได้ทีหนึ่งแล้ว ตอนนี้ถ้าหยาดเพชรจะไปร้องเรียนจริงๆ บ้านที่จะโดนตรวจจะมีแค่หลังเดียวคือหลังของตาชาญยายสมควรก็สมน้ำหน้าไม่รู้จักสั่งสอนลูก ปล่อยให้ลูกปากหมาด่าเขาไปทั่วแล้วทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนเผาเรือนตัวเองว่างั้นเถิด แต่ถ้าจะโดนตรวจทั้งหมู่บ้านนั่นคือโคตรเงาสักราชตระกูลหลาโพ พากันไปแจ้งชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน เดี๋ยวก็รอดูกันค่ะรอดูกันว่าไอ้ไหลมันจะไปแจ้งชาวบ้านทั้งหมู่บ้านไหมถ้าแจ้งทั้งหมู่บ้านนี่นะคะ โดนกันเยอะนะคะไอ้ที่อยู่ติดริมหน้าถนนทั้งหมดผู้ใหญ่เก่าผู้ใหญ่ใหม่บ้านคนนั้นคนนี้ไอ้ร้านของร้านค้าโดนกันเกือบหมดนะคะ เพราะดิฉันค่อนข้างจะมั่นใจว่าวัดแล้วไม่น่าจะได้9 เมตร ก็รอดูกันค่ะ แต่ใครจะเชื่อตามไอ้ขาหมูเสียมก็แล้วแต่ดิฉันเอาความจริงมาให้เห็นแล้วว่าครั้งหนึ่งคนที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนทั้งหมู่บ้านจนสาวิตรีต้องไปขอเจรจาด้วย กับทางกรมทางหลวง นั่นก็คือไอ้ขาหมูและทีม ยูทูบเบอร์ฝั่งข้างไข่ข้างแคมที่อยู่ในนาดงดอกเองพากันไปแจ้ง ชาวบ้านทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านเอง วันนี้จะมาป้ายความผิดให้ดิฉันกับสาวิตรี ไม่ได้มีใครจะสามารถไปสั่งการใครได้ค่ะ หยาดเพชรเขารู้อยู่แล้ว เพราะตัวเขาเองตอนนั้นที่เขาก็มาออกมาอธิบายว่าเรื่องทางหลวงเนี่ยคงต้อง ยกไปแล้วกัน เพราะคือจะไม่ไปตามเพราะถ้าไปตามเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อนด้วย เพราะถ้าเขาไปตรวจชาวบ้านคนอื่นด้วยเจ้าหน้าที่จะเดือดร้อนเพราะฉะนั้นก็ปล่อยมันไปอย่างนี้แล้วกัน เขาก็ยอมปล่อยมือแต่ครั้งเนี้ย ถ้าบ้านไอ้ไหลจะโดนเป็นเพราะปากหมาของมันถ้าพ่อแม่ไอ้ไหลจะต้อง รื้อบ้านรื้อชายคาตรงนั้นออกไป โทษใครไม่ได้ค่ะโทษที่ตัวเองเลี้ยงลูกไม่ดี